คุณจะต้องมีวินัยในการจัดเก็บเอกสารที่ดีนะครับ ซึ่งนอกจากวินัยในการจัดเก็บเอกสารที่ดีแล้ว คุณจะต้องจัดเก็บแบบเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็หมั่นตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารอยู่สม่ำเสมอด้วยนะครับ จะแนะนำว่าให้ต้องจัดเอกสารทั้งเอกสารรายรับรายจ่ายเนี่ยให้เป็นระเบียบ เช่น การทำแฟ้มนะครับ อาจจะเป็นแฟ้มใหญ่หรือว่าแฟ้มเล็ก แล้วแต่คุณจะสะดวกเลย จัดเก็บเรียงตามเดือนนะครับ แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยก็เรียงตามประเภทเอกสาร เช่น เอกสารรายจ่าย เอกสารรายรับ แยกเป็นเดือนเดือนจัดเก็บอยู่ในแฟ้มเอกสาร 1 แฟ้ม 1 ที่นะครับผม แล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยคุณควรจะต้องมีวินัยนะครับในการกำหนดวันให้ชัดเจนเพื่อตรวจสอบว่าเอกสารที่คุณรวบรวมมาเนี่ยได้รวบรวมครบถ้วนแล้วหรือไม่นะครับผมอาจจะกำหนดเป็นรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือน โดยการตรวจสอบเนี่ยอาจจะตรวจสอบกับตัว Bank Statement โดยเฉพาะเอกสารการจ่ายเนี่ยสมมุติว่าคุณจ่ายไปทั้งหมด 20 รายการ คุณจะต้องมีเอกสารประกอบ 20 รายการนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอา Statement มาเช็ค แล้วเอกสารในแฟ้มคุณเนี่ยมีไม่ครบ 20 รายการ แสดงว่าเอกสารคุณตกหล่นขาดหายไป ส่วนข้อต่อมาถ้าเอกสารเนี่ยเราดันได้เป็น soft file นะครับผมยังแนะนำนะครับว่าให้ปริ้นจาก soft file มาเป็นกระดาษนะครับแล้วเอาเอกระดาษตรงเนี้ยมาแทรกหรือว่ามาเก็บอยู่ในแฟ้มนะครับเพื่อทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายนะครับแล้วก็ส่งให้กับทางบัญชีไม่ให้เกิดการตกหล่นในการบันทึกบัญชีด้วยนะครับผม